ผมชอบกีฬาที่ท้าทาย ชีวิตคนเราก็ต้องมีเสี่ยงกันบ้าง 3 2 ไป เดี๋ยวจะวิ่งล่อไปทางขวา แต่กับเรื่องสุขภาพผมไม่เสี่ยงหรอกครับ ผมเลือก Oishi เพราะเขาชงจากใบชาธรรมชาติ ไม่ใส่สารสังเคราะห์และไม่ใส่วัตถุกันเสีย
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done.
Oishi Black Tea เข้มสไตล์ผม แล้วของคุณสไตล์ไหน?